どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
โอเคฮะก็สวัสดีคุณดูทุกคนแล้วก็สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deku Anime นะฮะคลิปนี้ฮะจะเป็นคลิปประวัติตัวละครนะครับผมจากเรื่องเจ้าสาวแฝดห้านะครับผม อี พี ที่สี่ฮะในที่สุดฮะมันก็จะมาถึงฮะ อี พี นี้ครับผมเป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบมากน่าจะเป็นตัวละครที่ทุกคนนะชื่นชอบฮะซึ่งมันก็เป็นโนหนึ่งในใจผมเช่นเดียวกันฮะผมนั่นก็คือนากาโนะมิคุนะฮะเกิดฮะวันที่ห้าพฤษภาคมครับผมอายุฮะสิบเจ็ดปีฮะผมจากมังงะตอนที่เจ็ดสิบเก้าฮะอายุเธอได้สิบแปดปีนั่นเองเพศฮะเพศหญิงนะครับผมส่วนสูงฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับผมสีผมสีน้ำตาลนะครับผมดวงตาฮะสีน้ำเงินเหมือนกันส่วนครอบครัวฮะเธอก็มีแฝดอีกสี่คนซึ่งแม่ของเธอก็ชื่อว่าเรนานะครับผมส่วนพ่อเลี้ยงก็คือมาโมรุนะครับผมส่วนบิดาที่ให้กำเนิดแฝดห้ามีชื่อว่าโมโดนะครับผมผมอาจจะอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษนะครับผมส่วนอาชีพฮะก็เป็นนักเรียนนะครับผมแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ในร้านเบเกอรี่นะครับผมปรากฏตัวฮะมังงะบทที่หนึ่งแล้วก็อนิเมะตอนที่หนึ่งนะครับผมมิคุฮะเป็นน้องสาวคนที่สามของแฝดทั้งหมดนะครับผมและเธอก็เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของซีรีส์นะครับผมเธอมีบุคลิกที่ขี้ขลาดนะครับผมหรือขี้อายนั่นเองมิคุฮะเป็นเด็กผู้หญิงที่ดูไร้อารมณ์ผมสีน้ำตาลยาวปานกลางที่มีปลายผมห้อยอุปกรณ์เสริมที่โดดเด่นของเธอนั่นก็คือชุดหูฟังไร้สายที่มีโลโก้รูปสามเหลี่ยมบนหูฟังนะฮะเช่นเดียวกันกับพี่สาวของเธอเธอมีดวงตาสีฟ้าเข้มส่วนสูงโดยเฉลี่ยหน้าตาฮะดีและหน้าอกใหญ่ปกติฮะมิคุฮะจะสวมเสื้อสเวตเตอร์แขนยาวที่คลุมเครื่องแบบของเธอเธอยังสวมกางเกงรัดรูปสีดำและยังและสวมหูฟังไว้รอบคอส่วนใหญ่แล้วเธอฮะจะมีผมบางส่วนมาปิดตาขวาของเธอบุคลิกภาพฮะมิคุฮะเป็นเด็กผู้หญิงที่เงียบซึ่งมีวิธีคิดในแง่ร้ายและมีความมั่นใจต่ำถึงขั้นดูถูกตัวเองนะครับผมฟูทาโร่ฮะตั้งข้อสังเกตว่าเธอฮะไม่มีความศรัทธาในตัวเองนะครับผมตรงกันข้ามกับตัวตนที่สงวนไว้ของเธอเธอสามารถพูดอย่างตรงไปตรงมาและไม่ลังเลที่จะเผชิญหน้ากับผู้อื่นเมื่อใดที่เขาได้พูดถึงเรื่องสามก๊กใช่ปะวะเธอก็จะพูดโดยที่ไม่มีความอายแม้แต่นิดเลยแสดงให้เห็นว่าเธอมีความหลงใหลในตัวนายพลตั้งแต่สมัยเซนโกคุเธอได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการเธอได้รับอิทธิพลอย่างมากจากปรัชญาของพวกเขาจนถึงจุดที่ส่งผลต่อพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเธอเธอซ่อนความจริงนี้จากทุกคนและรู้สึกอับอายเมื่อฟูทาโร่พบเมื่อฟูทาโร่ท้าทายเธอในการต่อสู้ความรู้ทางประวัติศาสตร์เธอจึงสวมชุดเกราะคล้ายกับทาเกดะแม้เธอจะมีแนวโน้มเชิงลบของเธอเล็กน้อยในชีวิตเธอเป็นน้องสาวคนแรกที่เรียนพิเศษกับฟูทาโร่เออมิคุฮะได้เตือนตัวเองเสมอฮะให้ปฏิบัติตามหลักการโดยประนีประนอมกับผลประโยชน์ของตนเองเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันซึ่งมึงจะดีกันไปแล้วมิคุเออ คนดีกันมาแล้วอ่ะฟูทาโร่มึงคิดอะไรวะมึงไม่แต่งกับมิคุ มึงไม่แต่งกับมิคุฮะ มิคุฮะมีความ มิคุฮะมีความรู้สึกสงบเสงี่ยมเจียมตัวและไม่ค่อยใส่ใจกับรูปร่างหน้าตาของตนเองเมื่อเธอฮะเปรียบเทียบกับพี่สาวของเธอไม่แม้แต่รับรู้สถานการณ์ที่รูปร่างของเธอถูกเปิดเผยเธอไม่รังเกียจที่จะถอดถุงเท้ายาวต่อหน้าครูสอนพิเศษหรือรำคาญการสวมเสื้อผ้าสีฉูดฉาด มันก็เป็นฉากหนึ่งที่ ทำให้เราฮะชื่นชอบตัวละครนี้นะผมนั่นก็คือฉากที่ถอดถุงเท้ายาวโอ้โหฉากนี้ไปมันแบบมันอะไรที่มาปักหัวใจทิ่มแทงหัวใจเราแบบไอ้เหี้ยตัวละครนี้มันโคตรน่ารักเออจากข้อมูลของฟูทาโร่นะครับผมในแต่ละคนนะมีลักษณะเฉพาะนะครับผมแต่ในกรณีของมิคุฮะเธอมีลายมือที่ดีมากความสามารถของมิคุนะฮะจากข้อมูลของ ยศบะนะฮะเธอเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในบรรดาพี่สาวน้องสาวโดยวิชาที่เธอเข้มแข็งหรือเก่งที่สุดนั่นคือสังคมและประวัติศาสตร์นะฮะเธอมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอย่างกว้างขวางนะฮะเธอมีความสามารถในการเลียนแบบหน้าตาและบุคลิกของพี่สาวโดยที่คนอื่นไม่รู้ตัวมากเกินกว่าความสามารถของอิจิกะมิคุฮะส่วนใหญ่มีความสามารถทางกายภาพต่ำที่สุดในบรรดาพี่สาวของเธอและเธอก็ทำอาหารออกมาได้ไม่ดีโดยในโดยนับได้ว่าเธอขาดความรู้เรื่องโรบอติกเนื่องจากเธอมีความสามารถน้อยที่จะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังความสัมพันธ์ของมนุษย์โอเคฮะประวัติของตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมประวัติของนากาโนะมิคุนะครับผมแต่ถึงยังไงฮะเธอก็คือที่หนึ่งในใจของพวกเรานะฮะเออโอเคฮะประวัติก็มีประมาณนี้นะครับผมซึ่งอีก็เหลืออีกประมาณสองตัวละครนะครับผมอยากให้อยากรู้ของใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะโอเคฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์และกด subscribe ผมด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you bye bye.
どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。